ทำแบรนด์ด้วยใช่ไหมพี่พีเรื่องช่วยน้ำท่วม
อ่ะ พีทอ่ะช่วยน้ำท่วม
ครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่อย่างน้อยพอจะช่วยได้เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ในหลายๆอย่างผมคิดว่าหลายๆคนก็ ท่านอื่นๆก็ทำหลายอย่างเหมือนกันแหละ
อ่า
ผมว่ามันก็เป็นช่วงที่ไม่ใช่แค่เราหรอกผมว่ามันก็คนไทยทุกคนช่วยๆกันมันคือการแสดงความเป็นห่วงต่อพี่ๆน้องๆที่ประสบภัยครับ
ค่ะ เราเห็นภาพเหตุการณ์แล้วมันสะเทือนใจไหม
ผมก็ตกใจเหมือนกันไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ในตอนแรก
อืม
เรามีธุรกิจอะไรอยู่แถวหาดใหญ่ที่ใต้ไหมเอ่ย
สาขาที่นู่นไหม
มีครับมีก็อย่างที่บ้านมีโรงแรมถูกไหมครับ
เออ
ห้างก็มีถูกไหมฮะเราก็จะได้ยินที่เขาบอกว่าโอเคตอนนี้ปัญหาเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ความเสียหาย
ได้รับกระทบเยอะ
โอ้
ธุรกิจของเรามัน
ไหม
ในแง่ฝั่งธุรกิจอื่นของที่บ้านผมอาจจะตอบไม่ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องขนาดนั้น
อ่า
แต่ว่าในฝั่งของผมก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้มีอะไรนะ
คนอื่นประชาชนน่าจะหนักกว่า
ใช่ผมคิดว่าหลายๆคนที่อาจจะสูญเสียบ้านสูญเสียคนรัก สูญเสียธุรกิจผมว่านั้นค่อนรุนแรงกว่าเยอะ
ในใจผู้ประกอบการในความคิดอะค่ะเห็นแบบบ้านร้านต่างๆมันพังหมดถ้าเป็นเราอะร้านเรามันจะเป็นยังไงเราแบบมอง สงสารเขาอะบางทีมัน
คือผมไม่ได้มองว่าโอเคของเราจะเป็นยังไงนะแต่เราได้แค่เห็นแล้วเราเข้าใจแหละว่า มันก็หลายๆคนก็น้ำพักน้ำแรงอะฮะมันไม่ได้หามาง่ายๆเงินมันไม่ได้ง่ายยิ่งสมัยนี้เงินไม่ได้ง่าย
เออ อ่า
เห็นก็ได้แค่ว่า ก็เห็นใจแหละอย่างแรกแล้วก็เราก็อยากจะพยายามช่วยเท่าที่ช่วยได้เท่าที่มีความสามารถพอที่จะช่วยได้
ในฐานะเป็น นักบริหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลับมาฟื้นฟูง่ายไหมพี่พีอย่างที่เราดูเหตุการณ์ตอนนี้แบบร้านค้าผู้ประกอบการเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่ามันคงฟื้นฟูได้แต่มันคงใช้เวลาแต่ว่าอย่างที่ตอบคือผมก็เป็นได้แค่ผู้ประกอบการในฝั่งเอกชนผมไม่ได้เป็นภาครัฐแต่อย่างใดที่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ในแง่ระบบได้ขนาดนั้นมันก็ต้องหวังพึ่งว่าภาครัฐจะทำหน้าที่ที่ตัวเองสมควรที่จะทำครับ
โปรเจกต์ในการช่วยเหลือค่ะพี่พีชช่วยเหลือในส่วนไหนคะหรือว่า concern ในส่วนไหนเป็นพิเศษ
ณตอนนี้เหรอครับ
ใช่
โอ้จริงๆแล้วภาพรวมนี่มันค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผมว่าอย่างแรกคือเรื่องเยียวยาจิตใจก่อนเลยผมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแต่มันคือ
เออ
trauma ฮะมันคือเหตุการณ์ crisis ที่ใหญ่มากๆอย่างแรกผมว่า ก็ต้องเยียวยาสภาพจิตใจกันก่อนแล้วก็ค่อยๆฟื้นฟูความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจกันต่อ
ในสิ่งที่เราช่วยเหลือตอนนี้เข้าไปถึงผู้ประสบภัยแล้วหรือยัง
ก็ณตอนนี้เท่าที่ทำเท่าที่ช่วยก็มีของที่ได้แจกจ่ายไปบ้างแล้วเงินก็มีไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่พอจะช่วยกระจายต่อได้ ก็ณตอนนี้ผมทราบแค่นี้อยู่ เท่าที่เรามีข้อมูลแค่แต่ก็หวังว่าจะได้อัปเดตมากกว่านี้
อัปเดตอัปใจค่ะปีหน้าอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ
ครับอยู่ครับอยู่
แต่เมืองนอกไม่ไปไหนแล้วเนาะ
<laughs> กลัวไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
แล้วผลงานอื่นๆล่ะคะแบบงาน
ก็ยังไม่มีฮะตอนนี้มีแค่สาธุเลยครับ
เลือกรับหรือว่าไงคะหรือว่า
ไม่มีใครติดต่อมา
โอ
โอ้ย
้
งานละครน้อยด้วยเหรอพีชพัชระ
อันนี้จริงเหรอหรือว่ายังไงพี่
ครับเขาอาจจะไม่ได้เห็นว่าเราเหมาะ
หรอ
เราเล่น
ไม่ เออ
มีแต่ว่า
อ๋อ แล้วก็เชื่อ
หรือเราเลือกเองหรือเปล่าเรางาน
เออใช่เพราะว่า
แต่ว่าเราเองก็มันเพิ่งหมดช่วงของ
ยุ่งเปล่า
post production สาธุในช่วงก่อนหน้านี้แหละครับก็เลยโอเคขอเว้นแป๊บนึง
อืม อืม
เราดูว่าดูช่วงนี้มันช่วงทรงองค์เอวมันหล่อแปลก
เออ
ไม่เลยนะ
ดูแลตัวเองป่ะคะตอนนั้น
หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ยังไม่มีครับ
เออ
อ่า
ใช่
<laughs> แสดงว่าปีหน้าก็จะเน้นธุรกิจ
ๆลุยธุรกิจ
ก็ผมว่ามันก็ขึ้นกับว่ามีอะไรที่มันน่าเล่นหรือเปล่าแล้วก็อยู่ที่ว่าผู้ชมถ้าดูสาธุเยอะเราอาจจะได้ทำซีซั่น3ต่อก็อาจจะช่วยให้ชีวิตมันง่ายขึ้นหน่อย
เออ อ่า
<laughs> จะได้
ครับ
คือเราจะวนเวียนกับสาธุอยู่อย่างนี้
ต่อเนื่องอะเนาะ
ใช่ครับผมหวังจะเล่นถึงซีซั่นที่700
แล้วทำไม
ว้า
โอ้แล้วทำไมพี่ชอบสาธุมากจังเลยคะ มันยังไง
ไม่หรอกผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทำงานแล้วมันสนุกมากๆแหละระหว่างทำงาน
อืม
มันพูดในเรื่องที่เรา คิดว่าจำเป็นที่จะต้องพูดเนาะเป็นเรื่อง
อืม
ที่ผมว่าทุกคนเข้าใจว่ามันมีแต่ทุกคนเพิกเฉยกับมัน
อ่า
จนช่วงที่เราทำซีซั่น1โอเคแล้วหลังจากนั้นก็เกิด ผลลัพธ์ในแง่บวกจนเราได้ทำซีซั่น2ต่อแล้วก็คิดว่าถ้าซีซั่น2ทำได้เหมือนซีซั่น1มันหวังว่าจะแก้ปัญหาสังคมในหลายๆอย่างได้ ไม่มากก็น้อย
กับความที่แตกกับเรื่องละเอียดอ่อนแค่นี้ค่ะมันเคยเข้ามากระทบจิตใจเราในฐานะนักแสดงไหมครับ
ในแง่ไหนนะฮะ
ในแง่ของการที่พูดในสิ่งที่เป็นความเชื่อ
ครับ
มัน sensitive
คือ ไม่ได้ sensitive ส่วนตัวนะผมคือแบบหมายถึงว่าผมเป็นคนพุทธอยู่แล้วแหละโดยกำเนิดถูกปะการที่มาเล่นสาธุผมไม่ได้รู้สึกว่าศาสนาพุทธแย่ลงนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมันก็ยังเป็นศาสนาที่เราเคารพอยู่แต่ว่ามันทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยปัญหาของมันอยู่ที่คนมากกว่ามันอยู่ที่ระบบที่มันไม่
อืม อืม อืม
โปร่งใสมากพอและนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะพูดว่าทำไมเราไม่ทำให้ระบบมันดีกว่านี้ได้
อืม อืมในจุดประสงค์ของเรื่องนี้ค่ะเราต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นด้วยไหมคะกับการทำสิ่งนี้
คือสุดท้ายแล้วในแง่คนทำฮะเราก็ ผมเชื่อว่าทุกศาสนาเป็นศาสนาที่ดีมันมี intention ที่ดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
มันเลยเป็นหน้าที่เราถ้าอยากจะให้ศาสนายังดีต่อไปก็ต้องช่วยกันอย่างน้อยตั้งคำถามหรือช่วยกันฉายไฟฉายเพื่อให้คนที่มันไม่ดีอยู่ไม่ได้
อืม กับการรับเรื่องออกไปแล้วครับพี่พีทพิจารณาจากอะไรบ้างนอกจากตัวเรื่องที่น่าสนใจ
อ่านแล้วสนุกแหละผมว่านะมันต้อง
อืม
มันจะต้องตีแผ่กระแส
อ่านแล้ว
เรารู้ได้ไงว่ามันจะ
สังคมไหมพี่พีท
เออต้องอืม
สนุก
คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องตีแผ่แต่ผมว่าคนที่ทำงานมันมี message ส่วนตัวอยู่แล้วแหละของเรื่องที่อยากจะเล่าแต่มันแค่แบบมันต้องเริ่มจากสนุกอ่ะคือแบบ
อืม
อืม
ตีแผ่ไปแล้วไม่สนุกก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมา
เออ
หนังผีหนังผี
ต้องเป็น
ครับ
เออ
ผีมาไหมนางผี
หนังฮะอะไรนะฮะผี
หนังผี
ผี
ผีใจเย็นนางผี
ผมว่ามันเยอะไปแล้วอ่ะช่วงเนี้ย
เอ
เออ
มันหนังผีเยอะมากๆในโรงหนังก็เหมือนจะเห็น
อ อืม
ผมไม่เคยคิดว่าธี่หยดออกจากโรงหนังเลยอะฮะนึกว่ามันอยู่มาตลอด
มีต่อเรื่องเหรอ
เราก็เลยอยากจะให้สาธุอยู่ตลอดเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เลย
อยู่ตลอดเหมือนกันเออต้องรอโอกาส
ก็หวังว่า
อ่ะขายของหน่อยค่ะมีอะไรให้ขายไหมคะ
เนาะ
ฮะก็
ธุรกิจ
มี สาธุพรุ่งนี้ครับ
วันนี้
บ่าย 3 โมงออกที่ Netflix นะครับ ดูกันได้ นอกนั้นยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะ Potato Corner ไม่ว่าจะข้าวโจอีไม่ว่าจะกาแฟอูโน่ก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็ปีหน้าต้นปีน่าจะมีสินค้าใหม่ออกมา
เออ
มีแบรนด์ใหม่ออกมา
โอเค
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
insert ก่อนนะฮะ
ธุรกิจท่านหนึ่ง
ถึงกับช็อกว่าจะต้องตอบอะไรดี
อยากรู้ว่า
ครับ
ทรงผมนี่คือเซ็ตเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ตั้งใจให้มันแบบ
มันทรงอะไรครับทรงหวินไหมน่ะ
ทรงนั่งมอไซค์
ให้มันแบบ กระยุกกระยิกแบบ
เออ
มันมี movement
ใช่ ให้มันแบบมีความแบบไม่เรียบร้อยมาก เพราะว่ามันมีแจ็คเก็ตแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยาก
อ่า
อ่ะมองกล้องตรงนั้นหน่อยค่ะ
เหมือนชวนคุยไปเรื่อยอะ
อัปเดตไงแม่หล่อคนหล่ออ่ะ
ครับ
มันเป็นแฟชั่น
แต่ผมอยู่นี่เลย
คนทำอยู่นี่
เมาแรงมาก
เยี่ยม
ได้
ไอ้ตรงไอ้ก้อนๆตรงเนี้ยน่ากลัวน่ากลัว
แรงมาก คนทำผมอยู่นี่